สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับช่อง Storyboxing วันนี้ทางเราทีมงานจะนำประวัตินักชกยอดอัจฉริยะพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม กว่าจะเฉิดฉายเป็นนักมวยเบอร์หนึ่ง เขาถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งที่มีฝีมือหาตัวจับยาก ปราบคู่ต่อสู้จนหาคู่ชกแทบไม่มี และตอนนี้เขากำลังจะเฉิดฉายบนเวทีอินเตอร์อย่าง ONE Championship ประวัติของเขาจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนจะไปรับชมรับฟัง รบกวนกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่อง Storyboxing ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วย พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือชื่อเดิมพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทอง ชื่อเล่นนนท์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นนักมวยชาวไทยที่มีชื่อเสียงด้านอาวุธมวยแบบครบเครื่อง ผู้ครองแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินมาแล้วสองสมัย เมื่อสมัยที่พระจันทร์ฉายอายุได้เกือบห้าขวบ พ่อและแม่และลุงของเขาพาพระจันทร์ฉายหรือเจ้านนท์ขึ้นชกมวยเป็นครั้งแรก โดยใช้ชื่อจริงของตัวเองว่านนทสิทธิ์ศิษย์ผู้ใหญ่จวบ ขึ้นชกในรายการศึกอัศวินดำเวทีมวยรังสิต ผลการชกในครั้งนั้นปรากฏว่าชนะคะแนนคู่ต่อสู้ โดยเจ้านนท์ได้เงินค่าขนม หนึ่งร้อย บาท เจ้านนท์ใช้ชื่อนนทสิทธิ์ขึ้นชกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี จนกระทั่งอายุ เก้า ขวบ ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าพระจันทร์ฉาย ชื่อนี้เขาได้มาจากที่ครอบครัวพาไปกราบนมัสการพระบนเขา ซึ่งท่านได้ให้ชื่อมงคลมาสองชื่อ อีกชื่อหนึ่งคือตะวันฉาย แต่เขากลับเลือกชื่อพระจันทร์ฉาย หลังจากนั้น สาม ปี เขาก็เปลี่ยนสังกัดค่ายใหม่ว่าปอเพชรน้ำทองตามนามสกุลของพ่อ ด้วยความโดดเด่นเป็นนักมวยที่ชกมีเสน่ห์ พระจันทร์ฉายจึงมีรายการชกอยู่เรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้นที่ศึกอัศวินดำทางช่องเก้า ไปต่อยอดที่ช่อง ยู บี ซี จนกระทั่งมีชื่อเสียงในฐานะมวยเด็กชุดพิมพ์นิยมของกลุ่ม เจ้าพ่อมวยเด็กศึกดาวรุ่งเพชรสุภาพันธ์ ที่มีเสี่ยบูเมืองเพชรเป็นโปรโมเตอร์ แต่ชกได้ สองถึงสาม ปี เกิดประเด็นไม่คาดฝันเรื่องเงินเดิมพันกับคู่ชก จึงตัดสินใจย้ายมายังศึกวันทรงชัย ของทรงชัยรัตนสุบรรณ โดยเป็นส่วนหนึ่งของชุดทารกเงินล้าน โดยได้โปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรปั้นจนโด่งดัง จากมวยเด็กที่เคยชกประกอบรายการ ถูกจับขึ้นลิฟต์ชกคู่สำคัญสำคัญ ชนิดแฟนมวยยอมรับกันทั่วหน้า พระจันทร์ฉายได้ชิงเข็มขัดแชมป์เส้นแรกตอนอายุ สิบหก ปี โดยคว้าแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์สองสมัย ไฟหนึ่งที่พระจันทร์ฉายขึ้นชกกับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามมวยเวทีลุมพินี เป็นไฟที่เสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรือง หัวหน้าค่ายพีเคแสนชัยประทับใจมาก จึงชักชวนมาอยู่ด้วยกัน พระจันทร์ฉายเมื่อเห็นเพื่อนซีอย่างประกรณ์ซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคอยู่แล้ว ก็ทำให้ตัดสินใจได้ไม่ยาก จากนั้นเขาก็กวาดแชมป์มาเรื่อยๆในหลากหลายรุ่นน้ำหนักตามลำดับ ในช่วงปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยกำลังค้นหานักมวยฝีมือดีเพื่อคัดตัวเป็นขุนพลเสื้อกล้ามไทย เตรียมไปแข่งกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น ฝีมือของพระจันทร์ฉายเกิดไปเข้าตากรรมการคัดเลือก จึงได้รับสิทธิ์ให้ไปเข้าแคมป์ทีมชาติ อยู่เกือบสองปีด้วยปัจจัยหลายอย่าง บวกกับเจ้าตัวรู้ว่านี่ไม่ใช่เส้นทางของตน จึงตัดสินใจหวนกลับมาเอาดีทางด้านมวยไทย พระจันทร์ฉายมีภรรยาสุดสวยชื่อตองคณิษฐาอุดมสินพันธ์ เจ้าของร้านเสริมสวยเมืองนนท์ มีพยารักด้วยกันเป็นลูกชายหนึ่งคนชื่อน้องเลสเตอร์ เด็กชายนนทสิทธิ์เพชรน้ำทอง ซึ่งทั้งภรรยาและลูกคือกำลังใจที่สำคัญที่ส่งให้พระจันทร์ฉายมีพลังในการก้าวสู่เป้าหมายต่อไปในชีวิต พระจันทร์ฉายเป็นยอดฝีมือที่หาคู่ชกในประเทศได้ยากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ฝ่าฟันคู่ชกมามากหน้าหลายตากว่า สี่ร้อย fight ในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี เขามีความใฝ่ฝันที่จะก้าวสู่เวทีระดับโลก onechampionship เขาจึงกระหายที่อยากจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ผลงานจากความเพียรพยายามตลอดเส้นทางนักสู้ของเขา ในที่สุดก็มีคนมองเห็น โดยได้เซ็นสัญญากับ onechampionship ซึ่งเขาถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ โดยตั้งปณิธานไว้ว่าจะคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE เส้นแรกมาสู่ค่าย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมให้ได้ ต่อมาพระจันทร์ฉายขึ้นสู่จุดสูงสุดบนเส้นทางอาชีพ และสร้างชื่อกระฉ่อนโลกจากการโค่นแชมป์โลก ONE มวยไทยระดับตำนาน สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว สถาปนาขึ้นเป็นแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทคนใหม่ แม้ในเวลาต่อมาไม่นาน เขาจะถูกแย่งเข็มขัดโดยโจเซฟราชิลี นักชกชาวอิตาลี แต่เขาสามารถคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งในการรีแมตช์กับ สาม เอ และชิงตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลมาครอง ต่อด้วยการรวบเข็มขัดแชมป์โลกกลับคืนสู่อ้อมอกจากโจเซฟราซิลีสำเร็จ หวนคืนบัลลังก์ราชันมวยไทยรุ่นสตรอเวทอย่างไร้ข้อกังขา พระจันทร์ฉายเปิดรับความท้าทายใหม่ด้วยการข้ามสายมาชิงเข็มขัดสีทองเส้นที่สอง ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับอดีตแชมป์โลกโจนาธานดิเบรา และเขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์นั่งแท่นเป็นแชมป์โลก ONE สองประเภทกีฬาสำเร็จ และได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งกาจที่สุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ในปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประวัติพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่ทางช่อง Storyboxing ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในวันนี้สำหรับใครที่สนใจประวัติด้านในของวงการมวยหรือนักมวยคนไหน คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ